กลับมาอีกแล้วกับ Maple Story R Evolution พบกันอีกครั้งในโลก Maple และร่วมย้อนวัยไปด้วยกัน ปั๊มเลเวลพรวดพราด ฟาร์มของแบบฟินกระชูด วิวัฒนาการร่างสัตว์เลี้ยงเอาไปเลย 7 ตัวรวด จัดปาร์ตี้ตะลุยดันบอสตัวไหนก็ไม่หวั่น รวมพลในบ้านและปาร์ตี้ให้มันสุดเหวี่ยงไปเลย ลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้ววันนี้ มาเล่นกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมกดติดตาม BaVinci Play ตอนนี้เกมก็ใกล้เปิดให้บริการแล้วอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายลงทะเบียนล่วงหน้า ใครสนใจก็อย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันด้วยล่ะ ใครลงทะเบียนก็สามารถรับของรางวัลตอนเซิร์ฟเปิดได้เลย รวมถึงมีรางวัลลุ้นรับด้วยนะ และสำหรับคนที่เล่นเกมนี้นะครับ ผมก็แนะนำให้เข้า Discord ของตัวเกมด้วยครับ Maple Story R Evolution นะครับ ก็คือเขาจะมีกิจกรรมแจกของคุณผู้ชมรวมถึงแอบบอกว่ามีเงินสดด้วยนะฮะ ที่เขาจะเอามาแจกนะครับ ก็คือเข้าไปจอยไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วรอทีมงานนะครับ ว่าจะมีกิจกรรมน่าสนใจอะไรบ้าง สวัสดีครับทุกคนพบผมอีกแล้วนะครับบอสจากช่อง BaVinci เลยวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Maple Story R นั่นเองนะครับ Evolution นะครับผมอยู่กับน้องชมพู่อีกเช่นเคยยังคงโลดแล่นนะครับ วันนี้เราก็พร้อมกับเนื้อหาสาระอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าเกมใกล้จะเปิดแล้วนะครับทุกคนมาดูกันว่าใน 1 วันนั้นเราควรจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็แอบบอกนะครับทุกคนก็คือสิ่งที่ต้องทำเนี่ยมีไม่เยอะและทำเร็วมากๆเลย คือเหมาะกับเป็นเกมที่ เกมมือถือและใช้เวลาไม่นานเรา enjoy กับมันนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราไปดูกันเลย 1. การรับแพ็ครายวันให้ไปกดที่ลูกศรสีฟ้าด้านบนมุมซ้าย กดที่โปร เลือกแพ็ครายวันฟรี แค่นี้ก็ได้ของแต่ละวันแล้ว 2. สุ่ม costume ฟรี กดไปที่ลูกศรสีฟ้ามุมซ้าย เลือกอีเวนต์ เลือกร้านค้า costume แล้วก็สุ่มฟรีเลยครับ โดย 1 วันเพื่อนๆสามารถสุ่มฟรีได้ 1 ครั้ง 3. การผจญภัยหลัก พยายามผ่านด่านให้ไกลที่สุดเพื่อรับทรัพยากรที่มากขึ้นในระบบ Idle Time รวมถึงเพื่อรับของรางวัลที่มากขึ้นในระบบรายวันที่ต้องทำอย่างแรกๆนะครับทุกคนก็คือกดตรงนี้นะครับผมมาดูว่าการผจญภัยของหลักของเราเนี่ยมันไปถึงด่านไหนได้สูงสุดนะครับเพื่อเราจะได้ทำอย่างอื่นต่อไปนะครับเพราะว่าเวลาเราไปถึงจุดสูงสุดใช่ไหมเราก็จะได้ไอ้ตรงเนี้ยเก็บของเนี่ยไอ้ระบบ
Okay.
Idle Time อ่ะเยอะขึ้นนะครับผมยิ่งเราไต่ไปสูงขึ้นเนี่ยไอ้ด่านผจญภัยเนี่ยด่านต่อไปเนี่ยเราได้ตรงนี้สูงขึ้นด้วย แล้วก็เวลาเรากดต่อสู้ด่วนเนี่ยเราก็จะได้เยอะขึ้นด้วย อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับอุ้ยบอสตัวนี้เก่งเกินอุ้ยด่านนี้ไม่ผ่านแน่เลยอ่ะคุณผู้ชม เพราะว่าทำไม บอสนี่อึดสุดๆแล้วเวลาเนี่ยดูเห็นเวลาข้างบนปะมันใกล้จะหมดแล้วอะแล้วเลือดบอสเหลือต้อง30อะแต่ว่าอาจจะผ่านแบบเฉียดฉิวฉิวเฉียดจะผ่านไปอะอุ้ยเหมือนจะผ่านอยู่นะเลือดเหลือ10แล้วเหลือไว้กี่วิอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฉียดฉิวเกิน อุ้ยเวลาจะหมด ฮืออุ้ยผ่าน วู้ อุ้ยนี่เวลาสมมติผ่านบอสผ่านอะไรดังก็ได้ของมาเก็บอย่างนี้ด้วยนะก็แบบเลิศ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  นี่เวลาเทคนิคนะครับเวลาเก็บนะครับให้ตัวสัตว์เลี้ยงเรานะครับทอดแบบว่าต่อแถวให้มันโดนหมดนะเห็นปะมันก็จะได้เพิ่มขึ้น ดีดีเป็นไงล่ะ อุ้ยผ่านด่านแล้ว และยิ่งผ่านด่านเยอะนะครับอย่างที่บอกก็จะได้ของเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับมาอัพตัวละคร 4 อย่าลืมกดปุ่มรับทองด้านบนซึ่งสามารถรับได้3ครั้งฟรีต่อวัน 5 แท็บต่อสู้แบบรายวันมีให้ลงดันต่อสู้ต่างๆมากมายรวมถึงการตีบอสด้วยเพื่อนๆต้องลงให้ครบโควต้ารายวันของแต่ละกิจกรรมถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยผ่านด่านมาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องลงจับคู่กับปาร์ตี้สามารถกดกวาดล้างได้เลยซึ่งเร็วมากๆประหยัดเวลาสุดๆยังไม่พอในหน้านี้ยังมีระบบ arena หรือ PVP อีกด้วยนะ นี่แล้วตรงนี้เราสามารถใช้เพชรในการซื้อสิทธิ์ได้นะครับซื้อสิทธิ์ในการต่อสู้ต่อนะครับ นี่ นะ สมมติผมซื้อสิทธิ์ไปสักสิทธิ์หนึ่งทำให้ดู ว่าเราช่างเก่งกาจเหลือเกิน โลกต่อสู้ก็ง่ายๆเลยครับ นี่เราก็นั่งดูนะครับด้วยความสะใจ เห็นไหมล่ะเราก็ชนะ <laughs> เรามันเก่งกาจอยู่แล้ว ลบอีกได้ปะนี่ได้หนึ่งครั้ง ก็ท้าไปเลยสิครับท้าเพิ่มได้2ครั้งก็ดิ เรามันอยากไต่แรงจัดๆอุ้ยตัวละครเขาเริ่มเก่งกาจขึ้นแต่ก็ไม่ได้ขนามือ <laughs> อุ้ยเป็นระดับโกแล้วนี่เราก็กดตรงนี้แล้วรับของด้วยนะครับ 6 แท็บต่อสู้ท้ารบเพื่อนๆสามารถเลือกท้าทายไต่หอและรับรางวัลเพิ่มเติมได้โดยแต่ละวันจะมีสิทธิ์ท้าทายอยู่ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรไป up level up อุปกรณ์และกลับมาท้าทายใหม่ได้ส่วนอันนี้ก็คือไต่หอไต่ใจนะคุณผู้ชมก็จะมีหลายๆชั้นมันก็จะมีค่าพลังแนะนำแต่บางทีเราอาจชนะได้นะครับทุกคนด้วยความสามารถของเรา นี่อันนี้เราก็อยู่ว่าอันดับ3ของเซิร์ฟอะไรอย่างนี้นะเนี่ยเราอยู่ชั้นที่27และอันดับแรก45บ้าไปแล้วมันเก่งจังวะบางทีอะตัวเราอะไม่ตายนะแต่ว่า damage เราไม่พอจนเวลามันหมดอะเห็นป่ะทุกคนเราต้องไป up ค่าพลังให้มันตีทัน จะทันปะเนี่ย9 8โอ้เสียวเสียวละเกิดไม่น่าจะทันนะครับเพราะว่า damage อาจจะน้อยไปหน่อย เนี่ยอย่างเงี้ยพอมัน fail ก็ไม่เป็นไรเราค่อยมาท้าทายใหม่ในวันรุ่งขึ้น หรือว่าเราเล่นไปสักพักหนึ่งวันนี้เราเล่นไปสักพักหนึ่งนะแล้วค่าพลังเราเพิ่มมากขึ้นอ่ะเราก็ลองมา challenge กันมันใหม่เพราะเห็นปะมันมีสิทธิ์ให้เรา challenge อ่ะ5ครั้งเลยสิทธิ์ในการแพ้นะ
Okay.
แล้วพอสมมุติเราผ่านแต่ละชั้นเนี่ยเราก็จะได้ของมาอัพอะไรต่างๆรวมถึงเงินด้วย นี่ในส่วนของแถบต่อสู้นะมันจะมีของจำกัดเวลาด้วยนะครับ เราก็ไม่รู้ว่า เราสามารถเข้าร่วมได้หรือเปล่าอย่างนี้นะครับ เช่นบอลโลกนะครับ เราก็สามารถอวยพรได้นะครับ ใช้เพชรแต่ผมเลือกเพชรไปแล้ว นะครับ attack เพิ่ม 20% แล้วกดท้ารบนะครับ นี่มันก็จะไปตีกับบอลโลกนะครับ แล้วเราก็จะดูว่าอันดับของเราเนี่ยได้ประมาณเท่าไหนแล้วก็ได้ของมานะครับ ถ้าพอมันจัดอันดับในแต่ละวันเสร็จนี่ก็อย่าลืมมาตีกันด้วยนะครับนางผีเสื้อราตรีตายซะค่าพลังก็สูงขึ้นเรื่อยๆรู้ว่าเราจะแซงเป็นอันดับหนึ่งได้หรือเปล่า สวยนักหรออุ้ยอันดับ2แล้วคุณผู้ชม ผู้ได้อันดับ2นะครับคุณผู้ชมนี่แล้วมันก็จะได้ของมาเห็นปะเป็นเพจเมื่อกี้ก็ท้าไปได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าแบบว่าเราจะพอใจนะครับคุณผู้ชม 7 quest guild มีกิจกรรมให้ทำต่างๆ มากมาย เพื่อนๆสามารถเช็คได้ว่าต้องทำอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการ check in donate บริจาคให้กับกิลด์หรือการตีบอส 8 การซื้อของจากร้านค้ารายวัน ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ร้านค้า เลือกไปที่แท็บการเล่น ภายในนี้จะมีตั๋วและเหรียญต่างๆ มากมายที่เราได้จากกิจกรรม โดยของแต่ละอย่างมีโควต้าในการแลกต่อวัน ไม่ว่าจะเป็นหินสุ่มสัตว์ costume อาวุธ สัตว์เลี้ยง และสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยคือ potion เพิ่มเลือด ซึ่งจำเป็นมากๆสำหรับการผ่านด่าน อย่าลืมเข้ามาแลกทุกวันกันด้วยล่ะ สุดท้าย 9 quest รายวัน นอกจาก quest หลักแล้วยังมี quest รายวันอีกด้วย เพื่อนจะได้รับของรางวัลในแต่ละ quest เมื่อทำ quest ถึงระดับหนึ่งเพื่อนๆจะมีสิทธิ์ในการเปิดกล่อง และกล่องนั้นจะมีทรัพยากรในการอัพตัวละคร ต้องทำทุกวันนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติม หรืออยากให้ทำคลิปแนวไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ